ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ร้อยเอกธรรมนัสนะครับบอกว่าสงสัยเกลือเป็นหนอนนะครับผมไม่แน่ใจนะครับว่าคำว่าเกลือเป็นหนอนของร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยคืออะไรนะครับเพราะยังไงก็แล้วแต่นะครับถ้าเกิดว่ากระทรวงนั้นๆนะครับกระทรวงนั้นๆไม่มีการทุจริต ไม่มีความโปร่งใส ไม่มีความตรงไปตรงมา จะกลัวอะไรกับเรื่องของเกลือเป็นหนอนจริงไหมครับแต่ถ้าเกิดว่า หน่วยงานนั้นๆนะครับทุจริตคอร์รัปชันโกงกินรับสวยรับสินบนแน่นอนครับต้องย่อมกลัวว่าเกลือจะเป็นหนอนเพราะอะไรครับเพราะคนเขาไม่อยากจะทุจริตด้วยไม่อยากทำความผิดด้วยไม่อยากคอร์รัปชันด้วยเขาถึงต้องเอาข้อมูลต่างๆเนี่ยไปให้นักร้องไปให้กรรมาธิการในการตรวจสอบใช่หรือเปล่าครับอันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าผมเข้าใจผิดป่ะแต่ผมกำลังวิเคราะห์แบบนี้นะครับว่าผมอยากจะถามว่าคุณธรรมนัสที่บอกว่าสงสัยว่าเกลือเป็นหนอนเนี่ยคำว่าเกลือเป็นหนอนนั่นน่ะแสดงว่าในหน่วยงานนั้นๆนะครับไม่ได้บอกว่าหน่วยงานของหน่วยงานเกษตรของคุณธรรมนัสนะครับทำทุจริตคอร์รัปชันนะแต่กำลังสงสัยว่า ถ้าเกิดหน่วยงานนั้นมีเกลือเป็นหนอนนะครับมีเกลือเป็นหนอนเนี่ยเพราะหน่วยงานนั้นมีการทุจริตหรือเปล่ามีการคอร์รัปชันหรือเปล่ามีการโกงกินหรือเปล่าถึงได้มีคนที่นะครับยอมเป็นหนอนนะครับยอมเป็นหนอนเนี่ยเอาไปเปิดเผยข้อมูลเหล่านี้เพราะถ้าเกิดว่า กระทรวงนั้นๆไม่มีการทุจริตไม่มีการคอร์รัปชันไม่มีการโกงกินไม่มีการอะไรเลยเกลือมันจะเป็นหนอนได้ยังไงจริงหรือเปล่าครับนะครับจริงหรือเปล่าครับนะครับก็ฝากเอาไว้นะครับอยากจะถามแต่ผมไม่ได้กล่าวหานะครับไม่ได้โจมตีแต่ตั้งข้อสังเกตและตั้งคำถามถึงนะครับร้อยเอกธรรมนัสนะครับเพราะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับว่าวันนี้นะครับเห็นบอกว่าเกลือเป็นหนอนเนี่ยสงสัยเกลือจะเป็นหนอนเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับด้านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่าจากที่ตนได้เข้าไปตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุเมื่อวานนี้เบื้องต้นเข้าใจว่าเป็นเรื่องของคอยร้อนมีปัญหาทำให้คอมเพรสเซอร์แอร์ระเบิดทำให้ไฟไหม้ตรงบริเวณห้องใกล้กับที่ทำงานทีมงานของนายชัยยาพรหมมารัฐมนตรีช่วยเกษตรตอนนี้นะครับโครงสร้างไม่เสียหายเสียหายแค่วอลเปเปอร์นะครับม่านและในห้องนั้นไม่มีอะไรยืนยันไม่ใช่ประเด็นทางการเมืองแน่นอน อันนี้คือคำถามนะครับต้องบอกก่อนว่าพอดีมีข่าวว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยเกิดไฟไหม้และมีคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะไหม้เนี่ยนะครับเอกสารอะไรเสียหายหรือเปล่าอะไรออกมาหรือเปล่านะครับแล้วก็บอกว่าล่าสุดเนี่ยถ้าตามที่ร้อยเอกธรรมนัสบอกเนี่ยว่ามันเป็นเพราะ คอยร้อนมีปัญหาจึงทำให้คอมเพรสเซอร์แอร์ระเบิดคำถามเอ๊ะ มันวันเสาร์ไม่ใช่หรอครับ มันวันเสาร์ไม่ใช่หรอครับ วันเสาร์ข้าราชการไม่ได้หยุดหรอครับ ข้าราชการขยันกันขนาดนั้นเลยครับข้าราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นี่วันเสาร์อาทิตย์ก็ไม่หยุดทำงานเลยครับหรือว่าไงครับ โอ้โหวันเสาร์อาทิตย์ก็มาทำงานเปิดแอร์จนคอยร้อนมีปัญหาจนคอมเพรสเซอร์แอร์ระเบิดเอ๊ะมันแปลกนะครับอันนี้ผมแค่ตั้งข้อสงสัยนะครับว่าวันนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ขยันกันขนาดนั้นเลยครับข้าราชการขยันขนาดนั้นเลยครับเสาร์อาทิตย์ไม่หยุดงานนะครับเพราะถ้าเสาร์อาทิตย์หยุดงาน จะต้องเปิดแอร์เพื่ออะไรเปิดแอร์ทำไม น่าสงสัยไหมอันนี้ผมตั้งเป็นประเด็นเป็นคำถามนะครับไม่ได้กล่าวหาโจมตีแต่ก็อย่างที่บอกก็ต้องคุยและต้องวิเคราะห์กันนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไรกันแน่เมื่อถามว่าเอกสารสำคัญเสียหายหรือไม่ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าในส่วนของห้องที่ปรึกษาน่าจะเสียหายหมด เมื่อถามย้ำว่าใช่การวางเพลิงหรือไม่ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าสาเหตุที่แท้จริงคงต้องรอการสืบสวนจากเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งคาดว่าน่าจะประมาณ 1-2 วันน่าจะรู้เหตุผลที่แท้จริงก็แสดงว่าเอกสารสำคัญเสียหายหรือไม่เนี่ยร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าในส่วนของห้องที่ปรึกษาน่าจะเสียหายหมด ในเอกสารในห้องที่ปรึกษาน่าจะเสียหายหมด เอ๊ะเอกสารสำคัญหรือเปล่าเอกสารอะไรที่อยู่ในห้องที่ปรึกษาทั้งหมดแล้วมันเกิดการเสียหายอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสงสัยอย่างที่ผมบอกว่าเอ๊ะแสดงว่าห้องนี้เป็นห้องที่ปรึกษาถูกต้องหรือเปล่าครับ วันเสาร์มาทำงานด้วยนะครับโอ้โหขยันจริงเลยอะ เพิ่งรู้นะครับ ว่าข้าราชการประเทศไทยขยันขนาดนี้เสาร์อาทิตย์เข้ามาทำงานเนี่ยข้าราชการกระทรวงเกษตรโอ้โหขอชื่นชมเลยนะครับโอ้โหขอชื่นชมจริงๆเสาร์อาทิตย์ก็มาทำงานนะครับเปิดแอร์จนคอมแอร์ระเบิดนะครับ ส่วนที่หลายคนกังวลเรื่องของเอกสารต่างๆที่มีการตรวจสอบแก๊งตบทรัพย์อยู่ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องอะไรก็ตามที่ร้องมาตนใช้เวลาไม่เกิน3วันก็เซ็นหนังสือถึงท่านปลัดให้ทำการตรวจสอบจากนั้นจะให้เจ้าหน้าที่แต่ละกรมชี้แจงข้อเท็จจริง ถ้าชี้แจงแล้วสมเหตุสมผลเราก็จำหน่ายไปแต่อะไรที่ชี้แจงแล้วไม่สมเหตุสมผลเราก็ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบทุกเรื่องยืนยันเรื่องของความโปร่งใสของกระทรวงเกษตรในยุคของตนไม่ต้องห่วงเข้าใจครับว่าในยุคของร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยโอ้โหโปร่งใสชัดเจนตามที่ร้อยเอกธรรมนัสว่าแต่อย่าลืมนะครับว่าวันนี้ นะครับกระทรวงตรวจสอบพวกเดียวกันเองเนี่ยประชาชนไม่เชื่อมั่นเราต้องยอมรับตรงนี้แต่ตอนนี้นะครับกรรมาธิการติดตามงบประมาณกำลังตรวจสอบเรื่องนี้อยู่และกำลังขอเอกสารเหล่านี้อยู่ คำถามคือ ถ้าเกิดเอกสารเหล่านี้เสียหายกรรมาธิการตรวจสอบมันจะไม่สามารถเอาเอกสารไปตรวจสอบได้ใช่หรือเปล่า แน่นอนครับว่าร้อยเอกธรรมนัสบอกโอ้ยสำหรับตัวเองนะใช้เวลาไม่เกิน3วันตัวเองต้องรีบตรวจแต่ถามว่าตรวจแล้วอะ มั่นใจได้ไหมเชื่อใจได้ไหมประชาชนมั่นใจไหมประชาชนเชื่อใจไหมเราก็ต้องยอมรับประชาชนไม่เชื่อมั่นและไม่เชื่อใจประชาชนต้องการให้กรรมาธิการด้านการตรวจสอบงบประมาณเป็นคนตรวจสอบและตอนนี้กรรมาธิการด้านการตรวจสอบกำลังตั้งเรื่องในการตรวจสอบหลายๆเรื่องแต่จู่ๆมามีการมาไฟไหม้และเอกสารเสียหายไม่รู้เอกสารอะไรเสียหายบ้างข้องเกี่ยวหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ก็ต้องมาว่ากันแต่ก็ต้องตั้งข้อสังเกตไว้จริงหรือเปล่าครับคุณธรรมนัส เมื่อถามว่าวันศุกร์ ตอนที่ให้สัมภาษณ์เรื่องนายเจ๋งนะครับเหมือนจะชี้ไปในทิศทางที่ไฟไหม้ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าไม่ได้หมายถึงใครไม่มีนัยยะสำคัญอะไรแต่ชี้ไปจุดนั้นเพราะเราเจอคนที่พูดนะครับถึงตรงนั้น ธรรมนัสรู้ข้อมูลเกลือเป็นหนอนถามว่ากระทรวงเกษตรนะครับเกิดเรื่องตลอดจำเป็นจะต้องมีการทำบุญครั้งใหญ่หรือไม่ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าที่จริงแล้วตนไหว้พญานาคนะครับทุกวันพุธเพราะฉะนั้นตนเป็นคน ที่เชื่อมั่นมั่นใจในตัวเองและศรัทธาในสิ่งที่เรามองไม่เห็นไม่เคยลบหลู่คิดว่าไม่จำเป็นที่จะต้องมีการทำบุญอะไรตอนนี้คิดว่าเป็นเรื่องที่โชคดีที่ไม่เสียหายมากถึงโครงสร้างของอาคารแต่ความจริงแล้วกระทรวงเกษตรเรามีแผนที่จะย้ายที่ทำการอยู่แล้วและตึกมันก็เก่าเกินไปประกอบกับถนนราชดำเนินเป็นถนนที่สวยงามไม่ควรจะมีการชุมนุมหน้ากระทรวง ผมเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 25 จปร 36 เพื่อนผมเป็นระดับแกนนำของหน่วยงานมีความจำเป็นที่จะต้องนะครับขอตัวบุคคลสำคัญในแต่ละหน่วยงานแต่ละกองทัพมาช่วยงานในกระทรวงโดยเฉพาะผู้ที่เป็นนักสืบสวนสอบสวนดังนั้นยืนยันได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามไม่มีอะไรนะครับรอดสายตาผมไปได้การข่าวเราจะรู้มาโดยตลอดใครคิดจะทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายในกระทรวงตอนนี้เราก็พอมีข้อมูลอะไรเยอะพอสมควรเรื่องเกลือเป็นหนอนบอกแล้วว่าผมมีหูมีตาเยอะนะครับทุกกรมมีคนของ ทุกกรมนะครับมีคนของผมหมดอย่าลืมว่าผมเป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงนี้มาก่อนนะครับเท่ากับว่าอยู่ที่นี่มาหลายปีดังนั้นผู้ที่อยู่ในยุคของผม ผมก็จะรายงานผลตลอดและให้สังเกตไปเลยว่ากรมที่ผมกำกับดูแลมันไม่มีปัญหาแต่เป็นเรื่องของกรมอื่นที่เราต้องช่วยกันทำงานและผมได้ย้ำรัฐมนตรีช่วย2ท่านไปแล้วร้อยเอกธรรมนัสกล่าวนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีไฟไหม้ที่กระทรวงเกษตรว่าร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงและสหกรณ์ได้โทรศัพท์มารายงานว่าเรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องของการไปล้างแอร์ไม่ได้มีอะไรเสียหายผู้สื่อข่าวถามว่าไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับการเมืองตามที่มีการวิเคราะห์กันใช่หรือไม่นายเศรษฐากล่าวว่าก็ไม่อยากจะไปคิดเช่นนั้นขอให้มีการพิสูจน์ให้กองหลักการพิสูจน์หลักฐานเข้าไปดูจะดีกว่านะครับว่ามีอะไรหรือไม่แต่ในเบื้องต้นไม่น่าจะมีอะไรยืนยันว่าเบื้องต้นไม่มีอะไรน่าสงสัยนายอิมาลัยผิวพันธ์ผู้ประสานงานพรรครวมไทยสร้างชาติโพสต์เฟซบุ๊กกรณีของเจ๋งดอกจิก โดนกล่าวหาว่าพัวพันกับขบวนการตบทรัพย์อธิบดีกรมการข้าวโดยระบุว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของคุณเจ๋งล้วนๆและคุณเจ๋งจะต้องไปตอบสังคมและต่อสู้คดีเอาเองโดยคุณเจ๋งเข้าร่วมงานกับพรรครวมไทยสร้างชาติตามโครงการสมานฉันท์ของรวมไทยสร้างชาติที่นะครับต้องการสร้างความสามัคคีของคนในชาติเรียกว่าเป็นการสลายสีเสื้อก้าวข้ามความขัดแย้งการร่วมงานตามอุดมการณ์ของพรรคทุกคนจึงมีอิสระในการทำงานตามแนวทางของตัวเองแต่ที่นี่ไม่มีผลประโยชน์ใดๆนะครับให้แสวงหา การบริหารของพรรคโดยท่านหัวหน้าพรรคพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคและเลขาธิการพรรคนายเอกนัฏพร้อมพันธ์ดำเนินการอย่างตรงไปตรงมาไม่มีผลประโยชน์อะไรทับซ้อน จุดแข็งเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตของพรรคในบางครั้งอาจจะกลายเป็นจุดอ่อนหากผู้เข้ามาร่วมงานของ เข้ามาร่วมงานการเมืองของพรรคต้องการแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัวหรือลาภอันมิควรได้บุคคลเหล่านั้นก็อาจจะต้องไปหาหนทางนะครับจากที่อื่น ซึ่งนอกจากเหนือความควบคุมของพรรคพรรคการเมืองจึงเป็นที่รวบรวมของคนที่มีอุดมการณ์ทางการเมืองเหมือนกันมาช่วยกันทำงานเพื่อประเทศชาติตามนโยบายและแนวทางของพรรคนั้นๆไม่ใช่โรงเรียนอนุบาลที่จะมาคอยอบรมสั่งสอนควบคุม ความพฤตินะครับประพฤติควบคุมความประพฤติของสมาชิกและผู้ร่วมงานแต่ละท่านที่จะมาร่วมอุดมการณ์ย่อมต้องระวังตัวควบคุมจิตใจของตัวเองให้ยึดมั่นและความมั่นคงในอุดมการณ์นะครับแม้จะต้องอยู่อย่างยากลำบากอดมื้อกินมื้อแต่นั่นคือเกียรติยศทางการเมืองของแต่ละท่านเรื่องที่เกิดขึ้นจึงเป็นอุทาหรณ์ให้คนที่จะเข้าสู่ถนนการเมืองได้พิจารณาไต่ตองให้รอบคอบส่วนคุณเจ๋งดอกจิกนั้นคงต้องเป็นเรื่องส่วนตัวของท่านที่จะต้องไปพิสูจน์นับตัวเองตามวิถีทางของขบวนการยุติธรรมและบริบทสังคมต่อไปนายหิมาลัยระบุนะครับอันนี้เป็นข้อมูลทั้งหมดก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้นะครับถ้ากระทรวงไหนดีไม่ต้องกลัวเกลือเป็นหนอนเกลือจะเป็นหนอนได้ถ้ากระทรวงนั้นมีการทุจริตคอร์รัปชันเท่านั้นฝากเอาไว้ครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ